ข้าวดอนานี่นะ สี่เฮอ ห้าเฮอ เฮอน้อย เฮอลุ่มหั้น ตอนแลง 2 โมง 2 โมงครึ่ง หลังจากที่เฮามาแต่โฮงเฮียนแล้วกะสิลงไปหนข้าวบัดนี้ทุกคนเอ้ย มาหนข้าวกับอีพ่อ พ่อน้อยกะหนท่าได้รถหนึ่งละทุกคน ย้านฝนตก เขาบ่ดิ่งอีพ่อลงมาก่อน กะเบาขาวเด้ ข้าวกะบ่ทันได้แห้งดอก หากะเกี่ยววานนี้ครับ ย้านฝนห้ำก็เลยหนดีกว่า ฝนห้ำมัน อีพ่อบ่เอาเสื้อเขียนโห บ่เอาแพมันกะไค จะเต็มรถ อีพ่อบ่เอาเสื้อเขียนโห บ่เอาแพมันกะไค ลองเบิ่งซื่อๆ ทุกคนเด้อ กินนี่นะ Larnoy จะบ่ได้เมือนำอีพ่อ เฮาท่าอยู่นี่ เอาอีรถนา รถหื้อประมาณสามรถ แต่ว่าหมดนะ ยังกองนี้ อยู่เหือนาหาหนมาละ หนเอาอยู่กองบัดนี้
ตอกลบแล้วมันจะเบิดนะเนาะ ฮะ ตอกลบแล้วเนาะ
ເຂົ້າບໍ່ແຫ້ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕະບໍ່?
ຕະແລ້ວເນາະ ປັ້ນແລ້ວກໍຕະເອົາ.
ແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ນາງແລງ.
ເຮົາເຮົາพูดสบาย ตะก็ตะอยู่ໃນ ໄປໃກ້ຊື່ເດ້ເຮົາ ບໍ່ໄດ້ເອົາເຮົາ ເຮັດຄລິບເຂົາວ່າເພິ່ນເບິ່ງທາງເຮັດເພາະແລ້ວມັນຈະເກີດເຊື້ອລາ.
ແລ້ວກໍກິນເຫັດພ້ອມ.
ບໍ່ແລ້ວ ເຮັດກິນບໍ່ເປັນ.
ອາຢາ
ເຫັດເຜິ້ງ
ຢ່າວ່າເອົາເພິ່ນ ເອົາເພິ່ນໄປຕົກເຫັດ ເລື່ອງຂາວໆມັນ
ເອົາມາມຶງນີ້ ເບິດແລ້ວວ່າงั้ນ ປິດໄວ້ວ່າงั้ນ.
ອ້າວ ໂອ້ຍໂລ. ແລ້ວ. ເມືອຫົນເຂົ້າແລ້ວຊອຍອີ່ພໍ່ເຂົ້າ ເຂົ້າແລ້ວບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າງາມເລີຍທຸກຄົນ ອັນນີ້ພໍກ່ຽວ. ເຕັມລະ ເອົາເມີໄດ້ອີ່ພໍ່ຫານີ້.
หนข้าวแล้วผู้ดีเทงทั้งหมดได้ข้าวห้ารถวันนี้เฮาก็สิมื้อเฮ็ดกินกินข้าวง่ายข้าวเที่ยงตอนแลงละโมเมนต์ตอนแลงนะทุกคนประมาณ 2-3 โมงก็เฮ้อเขาเจ้ามาปั่นเฮ้อพอละน้อยเว้า เจ้ามาปั่นเฮ้อตอนแลง 2 โมง 2 โมงครึ่ง ฮอดจะบ่ห้าหกเป่าทุกคนเลย แคนนี่เลย ข้าวปั้นข้าวกันยังบ่ทันได้แล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าได้จักเป่าทุกคนเลยเอาจากอ้อหน้าก่อนอ้อเกี่ยวข้าวอยู่หน้านั้นเอาน้าสาวออกก่อนละ ข้าวหน้ากระเจ้าเท่านี้กระโซงหมดแล้วงาบเลยทุกคน ข้าวหน้าเสาเล่นผู้เราไปเกี่ยวข้าวซอยเฮามื้อนั้นแหละเมื่อวานนี้แหละ สองเต็มทงเลยกำลังอ้อโหงสลาดน้าสาวเกี่ยวสาวนี่ได้สองเฮอแล้วก็มีพี่น้องมาซอยนี่หน้าไก่ก็ได้ก็กูว่าจะเอาข้าวให้เขาโค้ว่าจนบ่ได้เฮ็ดซ้ำจนข้าวสุกละเฮอน้ำพันได้สุกคักเนาะมื้ออื่นเอาเฮ็ดข้าวโคซะบ่เบิ่งก่อนได้แล้วกายเฮ็ดข้าวโคละมีน้ำนะเกี่ยวข้าวตั้งวันนี้เฉพาะเกี่ยวอยู่ทุกคนเลยข้าวบ่ได้ลม น้อยเอาเข้ามาให้เขาโคเข้าบ่สุกไปเลย เฮอนั้นแล้วก็เฮอนี้แล้วแล้วทุกคน แล้วแล้วเขาโดนนะมืดแล้วปานนี้นะ เรียบร้อย ถ้าท้องเฮาเกี่ยวกับไปแล้วเรามีพี่น้องมาซอยก็เลยแล้วไว้นี่กลับบ่ได้หลายไปเลยโดหน้านี้นะสี่เฮอห้าเฮอ
เข้าโดน
เฮอน้อยเฮอลุมมัน มื้ออื่นถ้าแดดก็ห้าวได้เข้าเฮาเกี่ยวมื้อนี้นะก็หุ่นทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้น้อยก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเป็นกำลังใจละน้อยเด้อ